สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ วันนี้เราจะมาต้มพุทราจีนกันนะคะ มาดูวิธีการทำเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาดูพุทราก่อนนะคะ พุทราที่เราซื้อมานี่นะคะ ก็จะเป็น พุทราแห้งนะคะ แล้วเขาก็จะเอาเม็ดออกเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็มาเลือกเอาลูกที่เท่าๆกันนะคะ แล้วก็นำมาแช่น้ำ ก่อนที่เราจะไปแช่น้ำเนี่ย เราก็มาล้างซะสองน้ำก่อนนะคะ ให้ทำความสะอาดซะก่อน จากนั้นเราก็ไปแช่ในน้ำค่ะ นี่นะคะ แช่ในน้ำให้พุทราเขา เอ่อ ให้เขาพองตัวขึ้นมานะคะ พอหนึ่งชั่วโมงไปแล้วเราก็จะมาต้มค่ะ เราก็จะมาต้มในน้ำเดือด ตอนนี้น้ำของเราก็กำลังจะเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกสักนิดหนึ่ง พุทราจีนนะคะ พุทราจีนเนี่ยเวลาแช่น้ำแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะพองตัวขึ้นนะ ลูกก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ ผิวเนี่ยจะดูได้จากว่าผิวเขาเนี่ยเวลาแช่น้ำอิ่มแล้วนะผิวเขาจะเรียบค่ะ นะคะ ไม่ขรุขระ ถ้าจะเปรียบกันก็คือว่า ถ้าเราเอาพุทราแห้งเนี่ยมา มาเปรียบกับตอนเวลาแช่น้ำเนี่ย เราจะสังเกตเลยว่าความแตกต่างนั้นแตกต่างกันมากนะคะ พุทราที่แช่น้ำไปแล้วเนี่ยก็จะอิ่มตัวนะคะ พองดูเม็ดใหญ่ มากขึ้นนะคะ ตอนนี้น้ำของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่พุทราเนี่ยลงไปนะคะ เดี๋ยวตักน้ำออกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าจะเยอะไป เอาพุทราเนี่ยนะคะที่เราแช่แล้วนะคะ ใส่ลงไปในกระทะในน้ำเดือดนี้นะคะ น้ำจะเยอะไปสักหน่อยเดี๋ยวจะล้น ตักน้ำออกหน่อย นับแต่น้ำเดือดนะคะ นับแต่น้ำเดือดเนี่ยนะคะ ก็นับไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ พุทราของเราก็จะได้ที่ค่ะ เวลาเขาเดือดมาหนึ่งพุ่งแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็กำลังเดือดนะคะ ถ้าเกิดมันมีฟองเล็กๆเราก็ตักได้ค่ะ เราตักออกได้ เพื่อ เพื่อให้ลูกพุทราของเราเนี่ยสวยงามนะคะ หลังจากที่ต้มไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ สิบห้า นาทีได้แล้วนะคะ เราก็ดูว่าลูกมันพองพออย่างถ้ายังไม่พอเราก็เพิ่มเวลาได้นะคะ จากนั้นเราก็จะตักขึ้นนะคะ เตรียมน้ำไว้อีก อีกกะละมังหนึ่งนะคะว่าเวลาเราตักขึ้นจากกระทะแล้วเนี่ยเราก็จะมาแช่น้ำเปล่าค่ะนะคะ แช่น้ำเปล่าเพื่อให้ เพื่อให้พุทราเนี่ยเขาพองตัวขึ้น แล้วก็คลายความร้อนออก เนื้อพุทราเนี่ยก็จะได้แน่นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเดือดอีกสัก สักหน่อยนะคะ ให้พุทราพองตัวมากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วถึงจะตักขึ้น จากเราตักในกระทะเนี่ยขึ้นมาแล้วก็มาแช่ในน้ำเนี่ยอีกสักสิบประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีก็ได้นะคะ ให้พุทราเขาพองตัว จากนั้นเราก็จะนำมาใส่กระชอน แล้วก็รอให้แห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมพุทรากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพบกันนะคะ ไปเชื่อม ไปเชื่อมพุทราจีนกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพบกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ